รายการธรรมรสธรรมรัฐเป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เชิญมาฟังธรรมให้ช่ำชื่นใจ มาสิเร็วไวหัวใจจะได้สุขล้ำ เชิญเถิดเชิญมาหาธรรมสมบัติ ธรรมรสธรรมรัตน์บุญเพิ่มพิพัฒน์สัจธรรม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้รายการธรรมรสธรรมรัฐนำท่านผู้ชมมาที่วัดสุทัศน์เทพวรารามกรุงเทพมหานครค่ะเพื่อรับชมการเทศนาธรรมจากท่านเจ้าคุณพระเทพปฏิภาณวาทีผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสุทัศน์เทพวรารามในตอนวาจาสะท้อนจิตใจลืมๆเสียบ้างขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะหะทยัสสะสะทิสีวาจาติอีณโอกาสบัดนี้ อาตมภาพ จะได้อัญเชิญบาลีภาษิต ว่าหัตถยสะสทิสีวาจา แปลว่าวาจาสะท้อนจิตใจ ขึ้นมาแสดงต่อท่านทั้งหลาย เพื่อความเข้าใจ และวาจาที่สะท้อนจิตใจนี้เป็นวาจาที่บ่งบอกถึงคุณธรรม ของผู้พูดหรือผู้อุทานคำนี้บ่อยๆ เพราะว่าท่านทั้งหลาย จะสังเกตได้ว่า คนบางคนจะมีคำพูดคุณธรรมหลุดออกจากปาก ในสถานการณ์บางสถานการณ์ที่เขาพูดเป็นประจำและท่านผู้นั้นถือว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ มีคุณธรรมที่อุดมสมบูรณ์แล้วในจิตใจเขาเรียกเข้าถึงธรรมแล้ว จึงได้หลุดคำพูด ที่อยู่ในใจออกมา และคำพูดนั้นก็เป็นคำพูดจากความจริงใจและมีผลถึงจิตใจและความประพฤติความเป็นอยู่ของคนอื่น คำพูดที่อยากจะ ให้ท่านทั้งหลายได้ยินได้ฟัง ก็คือคำพูดที่ว่า ลืมลืมเสียบ้าง ท่านเคยได้ยินคำนี้ว่าลืมลืมเสียบ้าง ไม่เอาหน้า ลืมลืมมันเสียบ้าง แล้วท่านดูลองดูหน้า คนพูด ท่านดูหน้าคนพูดเขาไม่ได้พูดเป็นการ เตือนใจท่านหรือปลอบใจท่านอย่างเดียวหรอก ตัวเขาเองก็ทำอย่างนั้นคนพวกนี้จะมีหน้าตาอัน ผ่องใส จะมีรอยยิ้มที่ผ่องใส ปากสวยหน้าใสใจสุขลืมลืมเสียบ้าง เพราะอะไรเพราะบางคนไม่ลืม ดีนะ ไม่นึก แต่ไม่ดีไม่ลืม ความจริงดีมันต้องนึกบ่อยๆเป็นกำไร สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสเตือนเอาไว้ ว่าเมื่อเกิดมาเป็นคน ควรทำบุญ ควรทำบุญนั้นทีๆบ่อยๆไม่ใช่เบิ่มเบิ่ม บ่อยๆกับเบิ่มเบิ่มไม่เหมือนกัน เบิ่มเบิ่มบางทีมันทีเดียวหาย ควรทำบุญนั้นบ่อยๆ และควรนึกถึงบุญที่ทำแล้วนั้น เพราะการสั่งสมบุญนำสุขมาให้ วัตถุที่ทำบุญปัจจัยที่ทำบุญมันอยู่นู่นแล้ว แต่สุขมันอยู่ที่นี่ ที่มันถูกสะสมสะสมเหมือนแก้วแหวนเงินทองที่สะสมในใจเรา ทำไมพระเจ้าจึงไม่ตรัสว่า เมื่ออาฆาตใครแล้ว จงคิดถึงศัตรูบ่อยๆและจงคิดล้างผลาญศัตรูหาวิธีการล้างผลาญศัตรู เพราะการที่ฆ่าศัตรูได้นำความสุขมาให้ ไม่มีคำนี้จากพระพุทธเจ้า มีแต่ว่า อย่าให้มันเป็นนิวรณ์ นอนจิตใจ โทสะ จะกลายเป็นพยาบาท พยาบาทจะกลายเป็น การ ล้างผลาญจองเวร พระพุทธเจ้าไม่สอนอย่างนั้น แต่คนเราปรารถนาความสุขกลับไม่คิดถึงความ ดีความสุข ลืมในสิ่งที่ไม่ควรลืม ไม่ลืม ในสิ่งที่ควรลืม บางอย่างมันน่าจะลืมไปแล้วลืมไปแล้ว ลืมไปนี่ไม่ใช่ว่า อะไรฮะไม่ใช่ว่ามันลบไปจากสมองเรามันยังอยู่ในจิตของเราเนี่ยแต่อย่าไปนึก กลับมานึกซ้ำซาก ทุกข์ก็ทุกข์ซ้ำซาก เร่งมันอยู่นั่นแหละอะไรไม่ดีนะคิดซ้ำซากซ้ำซากซ้ำซาก มันก็เพิ่มปริมาณของความทุกข์ของความไม่ดีขึ้นเรื่อยๆ ไม่ใช่ว่า อาตมาไม่เคย แล้วเป็นสิ่งที่กลัวมาก เพราะฉะนั้นทุกวันเนี่ย ก่อนจำวัดเนี่ยต้องล้างสิ่งที่ไม่ดีออกเพราะว่าขยะมันเยอะมาก ขยะในจิตเรามันเยอะมาก และก่อนจำวัดก็ต้องสวดมนต์อีก กลัวมันจะลบไม่หมดนะท่านนะ ยังต้องสวดคาถาอีก ต้องเอาคาถาขลังๆมาท่องอีก ให้พรโยมด้วย ลบออกจากใจเราด้วย คิดดีครับท่าน คิดปรารถนาดีแล้วก็กำจัดสิ่งที่ไม่ดีออกไปให้หมด แล้วบางทีนอนได้จำวัดได้ 2-3 ชั่วโมง ตื่นขึ้นมาจะไปคุยกับใครล่ะท่าน การอยู่คนเดียวเนี่ย นิวรณ์มันเกิดง่าย ถ้าเปิดดูโทรทัศน์ ข่าวมันก็ ซ้ำแล้วทุกช่องก็จะมีเหมือนกัน ทุกช่องก็จะซ้ำข่าวเหมือนกัน แล้วก็กลับมารีรันคือฉายใหม่ จะเปิดหาความรู้ บางทีมันก็เบื่อ เปิดดู เอา เปิด อะไร เปิดกล้องวิดีโอดีกว่า ถ้าคิดเฉยๆไม่ได้ บันทึกเนี่ยบันทึกอะไรท่าน วิดีโอสั้นๆ เพื่ออะไรเพื่อจะลบความไม่กลัวจะคิดไม่ดีไงท่านกลัวจะไม่ลืมในสิ่งที่ไม่ดี หรือมันจะคิดต่อไปอีก ก็ทักทายไปก็ ให้เลขานุการท่านทำเป็นตอนสั้นๆพระเถรานุเถระ ญาติโยมทั้งหลาย ความจริงเรื่องบางเรื่องก็ สำหรับพระสงฆ์ก็เป็นเรื่องที่ควรปฏิบัติกันนะ ฝึกกันไว้บ้าง แค่ชุมนุมเทวดานี่ก็ยากแล้ว นั่งเฉยๆจะนั่งกันทำไม นี่พูดหมายความพูดอัดวิดีโอนะ ลองหัดสิ เชิญให้เทวดาศีลสมาธิ เชิญเทวดาเทวดาต้องมาแต่วิธีการเชิญ เสียงของการเชิญ สำนวนการเชิญถ้ามีอยู่แล้ว ชุมนุมเทวดา แต่เสียงของผู้เชิญเชิญยังไงเชิญอย่างไร งานที่เกี่ยวกับพระมหากษัตริย์ จะเชิญอย่างไร งานที่เกี่ยวกับเจริญพุทธมนต์ปกติเชิญอย่างไร งานที่เป็นอวมงคลไม่มีการชุมนุมเทวดา แล้วเราก็ อะไร สอนให้เขาฟังแต่คราวนี้ ปัญหามันอยู่ที่ <laughs> ระหว่างอะไรทีวีที่เนี่ยที่ไม่สามารถจะ อะไร จะให้ทำนองได้ ก็เป็นการยากแต่ว่ายกตัวอย่างให้ฟัง ก็อาจจะเป็นตอน5 นาที6 นาทีเผื่อจะลง TikTok หัดลูกคอซะบ้าง แค่พริตวา ไปดูชุมนุมเทวดานะฮะ ภริตวานาเมตังสเมตาพทาน ตา อย่างนี้เทวดาพอจะลงบ้าง มันก็น่าลงอยู่นะท่านนะ ถ้าเลตวานาเมตังสเมตาพทันตาเทวดาไม่ลงอะ ถึงศีลมาก ถึงศีลมาก โดยองค์ศีล หรือโดยอายุของศีลแต่คำเชิญไม่เพราะ ลีลาไม่เพราะไม่ได้ที่ยกตัวอย่างนี้เพื่ออะไรเพื่อว่าเอ้ย กลัวความคิดไม่ดีเกิดขึ้นแล้วจะคิดต่อไป บางคืนต้อง10 ตอน20 ตอนท่าน5 นาที10 นาทีอ้าวพอเพลียก็ จำวัดหลับไป มันก็ลืมไปท่านแล้วมันก็ยังอยู่ในใจความดีก็อยู่ในใจของเรา วิธีการทำให้ลืมนั้นบางทีมันไม่ลืมหรอกมนุษย์เนี่ย แต่อย่ามาให้มันผุดขึ้นมาใหม่ คำว่าลืมเสียบ้างเนี่ยความจริงมันไม่ลืม ยิ่งอะไรที่มันทำด้วยความตั้งใจยิ่งเอามาพูดไม่มีลืมท่าน แต่สิ่งที่คนไม่ควรจะลืมควรจะเอามาคิดใหม่กลับไม่คิด ความดีเนี่ยท่านผู้ชมทำกันเยอะมาก ทำบุญสุนทานทำกันเยอะมากช่วยเหลืองานสังคมเยอะมาก ไม่กลับมาทวนหวนคิดละ เด็กที่เราส่งไปนี้ เดี๋ยวนี้ชีวิตเขาเป็นยังไงบ้างเขาคงดีขึ้นนะ ข้าวปลาอาหารที่เขาไม่ตายวันนั้นเขาคงดีขึ้นนะ เราได้บริจาคองค์การยูนิเซฟใช่ไหม ที่เขาให้เด็กกินนมอ่ะ ท่านผู้ชมก็ ลองดูองค์การยูนิเซฟเถอะ เด็กถ้าได้กินนมชนิดนี้แล้วเด็กจะมีอายุยืน เด็กแถวแฟริกาเขาก็เอาดารามาพูด ดาราก็ ที่เห็นก็มีคุณนิรุตสิริจันยากับคุณอะไรล่ะ พระเอกอีกคนนึงนะ ที่เขามาเชิญชวนเราอะ บางทีเขาก็เอาเสียงมา นั่นแหละ อ้าวเขาบอกอะไรบริจาคอันนี้นะ เป็นการผลิตน้ำดื่มให้กับเด็ก โครงการอาหาร เราบริจาคไปแล้วเราเห็นปุ๊บเราโอ้เด็กคนนั้นที่เราบริจาคไปอาจจะเป็นคนนี้ก็ได้ซึ่งวันนี้เขาดีแล้ว เขาดีแล้ว แล้วไม่ใช่เราคนเดียวที่บริจาคคนอื่นก็บริจาค แล้วบริจาคอย่างนี้เป็นมหาสังฆทานไม่ต้องรู้จักกันเลย อิ่มเอมเปรมใจ ดูรายการอะไรที่เขาบริจาคก็กลับมาคิดพุทธเจ้าสอนให้คิดดีไง เรียกว่าอนุสติ10ประการ 1พุทธานุสติ ระลึกถึงพุทธเจ้าสวดมนต์ก็ได้ พุทธประวัติก็ได้พุทธจริยาก็ได้อดีตพุทธเจ้าก็ได้ หรือวิถีชีวิตของพุทธเจ้าในพระชาตินี้ก็ได้ที่เราศึกษาเล่าเรียน หรือสวดมนต์ก็ได้ สวดมนต์แล้วก็ดูคำแปลก็ได้ก็คิดดีไงพุทธานุสติ ดูพระเครื่องก็ได้ เห็นไหมฮะ ท่านลองคิดดู ทำกรรมฐานเนี่ยท่านบางคนบอกทำกรรมฐานไม่เป็น เอาอาตมาจะสอนวิธีคิดดีลืมซะบ้างเพื่อจะลืมซะบ้างไอ้ลืมนะไม่ลืมหรอก แต่ลืมซะบ้างแล้วเขาก็จะสอนให้คิดดี อิติปิโสเนี่ยมีกี่คำท่าน อิติปิโสภะคะวาอะระหัง ท่านทำกรรมฐานเนี่ยถ้าท่านไม่พุทโธสัมมาอรหังนะท่านนะ ท่านทำพุทโธก็แล้วกัน ให้ได้56 ครั้ง พุทโธ1พุทโธ2ถ้าท่านกลัวจิตจะ ฟุ้งซ่านนะท่านนะพุทโธเนี่ย ถ้าเฉยๆถ้าไม่แน่จริงมันฟุ้งซ่านนะ ท่านเอาอย่างนี้ดีไหม ลืมเรื่องเก่าซะบ้าง ถ้าหลับตานึกสิพุทโธแรกท่านเคยไปไหว้พระวัดไหนบ้าง พุทธ พระแก้วมรกตท่านจะเอา พระแก้วมรกตที่ท่านไปไหว้เนี่ยหรือที่ท่านเห็นในรูปเนี่ย ฤดูไหน เอาพระแก้วมรกตฤดูร้อนเครื่องทรงอย่างไร พระแก้วมรกตฤดูฝนเครื่องทรงอย่างไร พระแก้วมรกตฤดูหนาวเครื่องทรงอย่างไร และเพื่อให้เห็นพระแก้วมรกตชัดเจน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10ทรงรับสั่งให้ ตั้งนั่งร้านและใช้กล้อง อย่างดีท่าน ถ่ายรูปออกมาเนี่ยช่อง11เข้ามาออก เท่านี้ก็ได้3พุทโธแล้วนะท่านนะ พุทโธ1ฤดูร้อนปรากฏขึ้น นิ่งๆช้าๆ พุทโธพุท แล้วก็ พอสุดลมหายใจ โธ2ฤดูฝนฤดูหนาว คราวนี้ พระพุทธรูปที่เรียงรายที่ ประทับอยู่อย่างนี้ปางห้ามสมุทร ท่านดูจริงๆบ้างเปล่า ถ้าดูพระไม่จริงนะท่านนะ ท่านเข้าไปทำไมวัดพระศรีรัตนศาสดาราม เราจะเอารัตนชาติมาประดับเพื่ออะไรเป็นการบูชา เป็นการบูชานะท่านนะ พระมหากษัตริย์เนี่ย นะทรงทำบุญด้วยรัตนชาติด้วยทองคำ นี่พุทโธนะ วัดอะไรท่านเคยไปไหว้ ท่านทำกรรมฐาน56พุทโธเนี่ย ท่านนึกถึงพระให้ได้56องค์ ชีวิตเราเนี่ยเคยไปไหว้พระถึง56วัดไหม เราวัดใกล้บ้านที่สุด รูปร่างพระเป็นไงในโบสถ์ในวิหาร วันนี้พุทโธ56พรุ่งนี้ เอาธัมโม เอาอารมณ์กรรมฐานไปธัมโมธัมโมมี38สวากขาโตภควตาธัมโมสันติโกกริโกปัจจิโกนิโกปัจจตวิทิตภูมิโยหิติ38คำ ท่าน ถ่ายรูปนี่ ถ่ายรูปยันหลังเหรียญมา ท่านดูยันหลังเหรียญนะท่านที่ก็จะขึ้นให้ดู ไอ้นี่กระดกมือแผลบเดียวไปแล้วกระดกมือไหว้พระแผลบเดียวไปแล้วแล้วก็ไม่นึกถึงพระแล้วไปทำไม ไปเขาคิชกูฏนู้น จันทบุรี จะเป็นจะตายขึ้นมาเชียวเคยนึกถึงไหมพุทธรูป ที่อยู่ที่นั่นพระอะไร ไปไกลแสนไกล ไปอินเดีย ไปบุรพุทโธ แค่อินเดียไปมองพุทธรูปชัดๆนะ ถ้าไม่ชัด เสิร์ชดูใน Google แค่ติดตา แล้ว ลืมตาดูแล้วหลับตาพุทโธให้พระองค์นั้น นี่ พุทโธในพุทธคุณ56คำ ท่านนึกถึงพระได้56องค์แล้วก็ยอดเยี่ยม พอยังพระหมดแล้ว <coughs> หมดแล้วหมดแล้วนึกซ้ำก็ได้นึกซ้ำก็ได้ที่บ้านมีรูปพระกี่องค์วะ ไม่เคยดูเลยท่านดูหลังอาตมาสินะ เพราะรูปหลังอาตมาเนี่ยถ้าหายไปอาตมารู้นะ ว่าหาย ขยับเปลี่ยนที่ยังรู้เลยท่าน เปลี่ยนที่ยังรู้เลย หายเนี่ยรู้เลยฮะท่าน แล้วหลับตาอยู่ที่ห้องนะฮะไม่ต้องมาห้องนี้ก็รู้ว่าพระพุทธรูปหลังอาตมาเนี่ยอยู่ในตำแหน่งไหนตำแหน่งไหนตำแหน่งไหน ก็เอาอารมณ์เนี่ยเพื่อจะลืมอารมณ์ที่มันเน่าๆซะ ลืมๆซะบ้าง ก็หาอารมณ์มาทดแทน คราวนี้ธัมโมมี38ท่านเอาเหรียญมาดูท่านถ่ายรูปหลังเหรียญเลยกล้องถ่ายรูปเนี่ยมันวิเศษที่สุดละ ถ่ายดีๆท่านนะแล้วตัดขอบให้ดี รูปหนึ่งถ่ายสองด้านท่าน ด้านหนึ่งเป็นรูปพระสงฆ์ด้านหนึ่งเป็นรูปยัน ท่านเอายันมาดูธัมโมท่านเพ่งยันสิ แล้วธัมโมที่สองก็หนึ่ง ธัมโม สองเพ่งยันท่านไม่ต้องอ่านยัน ในเฉพาะหลังเหรียญเท่านั้นนะที่มียัน แล้วบ้านท่านไม่มีหลังเหรียญเหรอ หรือถ้าไปเปิด Google ดูไป ยันหลังเหรียญหลวงพ่อต่างๆมันจะขึ้นเลยท่าน แล้วบางอย่างท่านจะพิมพ์เอามาพิมพ์เนี่ยเสิร์ชเอามาพิมพ์ เขียนขออนุญาตเขาหน่อยเราไม่ได้พิมพ์ขาย แล้วกดรวมไว้ ไม่มีอะไรนั่นออกมาขยายใหญ่ๆเท่า A4 ท่าน ไปพิมพ์เอาเลย ใส่พลาสติกเอาไว้ ดูยันหลังเหรียญที่อาตมาเอามาให้ท่านดู38เอาวันที่3สังโฆ สังโฆนี่ท่านมองไม่เห็นพระอริยบุคคล ท่านนึกถึงรูปพระ วิปัสสนาจารย์พระคณาจารย์ในประเทศไทยสิ ที่เขาเคารพนับถือกันนะ อย่าไปเอามาขลังอย่างเดียว เอามาดูสิ ธัมโมนะอยู่หลังเหรียญแล้วแต่สังโฆอยู่ข้างหน้าทำไมจึงมาเป็นเหรียญได้ แล้วบางองค์บางรูปยังมีชีวิตอยู่ ท่านดีอย่างไร สุปฏิปันโน เป็นผู้ประพฤติดีด้วยศีล ถูกตรวจสอบจากศีลชำระศีลแล้ว อุชุปฏิปันโนยายะปฏิปันโนสามีจิปฏิปันโน ยติทางจัตตาริปุริสยุคานิ ท่องสังคุณมาได้ก่อนเราดู14องค์ เอา56บวก38บวก14เป็น108ได้3วันแล้ว พอยังก็พระในตู้บ้านท่านตั้งเยอะแยะ ภาพหลวงปู่หลวงตามีตั้งเยอะแยะ ล้วนแต่น่าศรัทธาน่านับถือทั้งนั้น ดูมันอิ่มใจอิ่มบุญพุทธานุสติ ถ้า มีเวลา อ่านประวัติท่านแต่ประวัติที่อ่านนี่ท่านอ่านให้ดีนะ ประวัติพระอรหันต์เนี่ยไม่มีปรุงแต่งท่านแต่ประวัติพระคณาจารย์ที่มี อะไรเหรียญขายนี่จะถูกปรุงแต่งระวังหน่อย เพราะคนปรุงแต่งเป็นผู้จำหน่ายเหรียญ จะทำให้ประวัติและการปฏิบัติธรรมผิดเพี้ยนไป ถ้าจะศึกษาองค์ธรรมให้ศึกษาจากประวัติพระอรหันต์80 องค์ ในพระไตรปิฎก หรือไปซื้อหนังสือนู่น ที่ ธรรมสภามีขาย หรือไปซื้อหนังสือที่อะไรฮะ ที่มหาจุฬาบรรณาคารจะมีขาย ประวัติภิกษุณีท่านเคยอ่านไหม ผู้หญิงเนี่ยไม่อ่านประวัติผู้หญิงประหลาด อยากสิ้นกิเลสท่าน ผู้หญิงอยากสิ้นกิเลสแต่ไม่เคยอ่านประวัติภิกษุณีแต่ละองค์ละองค์เลย ไปหามาอ่านซะ เราดูสิว่าเราก็เป็นผู้หญิงเหมือนกัน การเดินสู่เส้นทางของความเป็นผู้หญิงในความเป็นภิกษุณีอรหันต์นั้น ธรรมะอะไรพระเจ้าแสดงอะไรแล้วนั่นแหละเหมาะกับผู้หญิง ถ้าผู้หญิงมาบวกกับผู้ชายด้วยผู้ชายก็ศึกษาประวัติของภิกษุณีด้วย เพราะการแสดงธรรมบางอย่างตามเพศมันไม่เหมือนกัน เท่านี้ท่านก็ได้แหละ คิดดีไงท่าน ก็จะลืมเรื่องไม่ดี มนุษย์เหล่านี้ บางคนบอก ลืมเสียบ้าง เอาอย่างนี้ดีกว่านะ อ่ะ เอาเหรียญไปเหรียญหนึ่ง ไปนั่งส่องซะ อาตมาไม่ทราบว่าการส่องพระ ของเซียนพระนั้นเขาหาอะไรเขาหาพุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติหรือเขาหาผลกำไร เขาหาความขลังเขาหาเนื้อหาอันนั้นเป็นเรื่องของเขา แต่ส่องพระแล้วอย่าหน้าดำ อย่าไปหน้าดำ เดี๋ยววันหน้าจะคุยเรื่องหลวงพ่อปานให้ฟังทำไมหลวงพ่อปานจึงขี่อะไรสารพัดขี่ไก่ขี่เม่นขี่ครุฑ ขี่หนุมาน ขี่ปลาขี่นกกระจาบเดี๋ยวเราจะคุยให้ฟัง ว่าทำไมหลวงพ่อปานจึงขี่อะไรและอาตมาคิดอย่างไรกับหลวงพ่อปาน แล้วคิดไม่เหมือนเซียนพระแต่ใครมีแล้วก็เอาเก็บไว้ก่อนนะ ถ้าส่องหลวงพ่อปานดูนะท่านนะ ส่องดูนะ ถ้าผงหายจะมีรูเสียบผงหายช่าง ถ้าท่านส่องเจอเกล็ดทรายนั่นนะของแท้ ถ้าท่านเจอเกล็ดทรายแป๊บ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 อยู่ในเนื้อพระของแท้เพราะเป็นดินขุยปูของอำเภอเสนา อันนั้นแท้เลยท่าน อาตมาเป็นเด็กๆก็มี แต่เขาหลอกเอาไปหมด แต่ต้องคิดดีไงท่าน เทวตานุสติดูเทวดาประวัติเทวดาเทลงเขาทำความดีอะไรอ่านเทวดาเพลิดเพลินวันหนึ่งเราต้องไปเป็นอย่างนั้น จาคานุสติ เราบริจาคอะไรไปบ้างนึกถึงที่เราบริจาค ไปคิดสมัยลูกนะลืมอย่างอื่นซะบ้างนะคิดแบบนี้ดีฝากแกไปบริจาคอะไรบ้างนะเอาอนุโมทนาบัตรมาดูซิ คิดดี ไอ้ลืมซะบ้างเนี่ยแปลว่าหัดคิดดี เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลาย คำคุณธรรมคำว่าลืมซะบ้างต้องมีอารมณ์มาแทนที่และผู้พูดคำนี้ มักจะมีคำสอนลักษณะคล้ายๆอาตมาแสดงมานี้ ได้แสดงพระธรรมเทศนามาบัดนี้สมสมัยได้เวลา ขอสมมุติยุติพระธรรมเทศนาลง คงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉนี้
คุณผู้ชมคะ เรื่องราวในชีวิตที่ผ่านไปแล้ว บางอย่างเราก็ควรจะลืมๆไปเสียบ้างนะคะ อย่ากลับมานึกซ้ำๆ เพราะจะเป็นการเพิ่มปริมาณความทุกข์ นอกจากนี้เรายังระลึกถึงอนุสติ 10 ประการอยู่เป็นนิจ เพื่อเป็นเครื่องขัดเกลาจิตใจของเราให้มีความคิดที่ดี มีวาจาที่ดี เราก็จะเป็นคนที่มีจิตใจที่ดีนั่นเองค่ะ วันนี้เวลาของรายการธรรมรสธรรมรัฐหมดลงแล้วนะคะ ดิฉันและทีมงานต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ